นี่เป็นสถิติเด็กหายย้อนหลัง 3 ปีครับพวกเราครับ สถิติเนี่ยลดลงทุกปี ลดลงแบบวืดเลยแหละ แต่ว่าความน่าเป็นห่วงก็ยังมีอยู่ เพราะว่าการหายตัวไปของเด็กแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีอันตรายอยู่รอบตัว ดังนั้นการตามหาเด็กหายมันยากมาก วิธีการที่ดีที่สุดคือป้องกันไม่ให้หาย
โดยส่วนใหญ่แล้วการล่อลวงเด็กไปเนี่ยก็เอาไปเพื่อการล่วงละเมิดทางเพศ ทีนี้เด็กจะต้องรู้ถึงสถานการณ์เสี่ยงว่าเอ๊ะวิธีการล่อลวงของผู้ใหญ่เนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะการเอาตัวรอดจากการถูกล่อลวงทำได้ยังไง เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการจำลองสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งขึ้นมาเนาะผมก็เลยออกแบบบอร์ดเกมอันหนึ่งขึ้นมา เราเรียกว่าบอร์ดเกมการพลังป้องกันเด็กเนาะเป็นบอร์ดเกมจำลองสถานการณ์นะครับว่าสถานการณ์ในการล่อลวงเด็กในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโดยผมได้คัดเลือกจำนวน 21 สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆในประเทศไทย ดูจากข่าวหนังสือพิมพ์ ดูจากงานวิจัยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็คัดเลือกมาทั้งหมด 21 สถานการณ์นะครับเข้ามาอยู่ในบอร์ดเกมนะครับ หลังจากนั้นให้เด็กใช้ทักษะในการเอาตัวรอดจากการถูกล่อลวงก็คือ no go yell tell นะครับ ถ้าเด็กสามารถใช้ทักษะนี้ได้ ตัวเกมก็จะตั้งสมมติฐานว่าเด็กก็จะมีทักษะในการเอาตัวรอดจากการถูกล่อลวง
บอร์ดเกมนี่ดีมากเลยนะฮะนำไปสอนเด็กได้เยอะแยะมากมายนะขนาดพวกเรานะที่มาเป็นผู้เข้าร่วมอบรมยังชอบเลยนะฮะแล้วที่ไหนนะครับเด็กจะไม่ชอบนะฮะ
ก็คือทุกคนชอบบรรยากาศที่มาร่วมกันในวันนี้คือรู้สึกเป็นกันเอง ไม่ซีเรียสไม่วิชาการจนเกินไป แต่ในความเรียบง่ายนี้เปี่ยมล้นไปด้วยวิชาการและองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นนะฮะเนื้อหาก็จะกระทัดรัดนำไปใช้ได้จริงผ่านรูปแบบการเรียนการสอนแบบ collaborative learning ทุกคนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ร่วมกันและนำไปใช้ได้นะฮะตรงกับการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 คือ ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองเข้าใจโดยที่ไม่ต้องอ่านผ่าน game based learning นะฮะ
ที่จะนำไปใช้แน่นอนนำไปใช้กับเด็ก ลูกๆนะคะ คนใกล้ตัวนะคะในสถานที่ทำงานแล้วก็ชุมชนต่อไปก็จะไม่มีข่าวเกี่ยวกับเด็กหายอีกแล้วนะคะเพราะพวกเรารู้แนวทางแล้วก็ได้รับเต็มๆ
ด้วยความที่เรามีงานสภาเด็กและเยาวชนในมือที่อยู่บ้านพักเด็กอะครับเราจะสร้างแกนนำของเด็กและเยาวชนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเด็กในชุมชนของเขากับตัวเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนถ่ายทอดความรู้ครับเราสร้างแกนนำได้ครับเราสามารถขยายสื่อดีๆแบบนี้ไปสู่เด็กเยาวชนที่อยู่ในระดับชุมชนในระดับตำบลมากขึ้นได้โดยผ่านกระบวนการของงานสภาเด็ก
เห็นว่าเรา กว่า 60 คนในนี้ สามารถเป็น 600 6,000 60,000 600,000 6 ล้านที่เราจะทำให้สังคมเราดีขึ้น เชื่อเหมือนกันเสมอว่าถ้าเราป้องกันได้ เราไม่ต้องแก้ไข